ต้องถามกันเลยว่า ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันต้องการการเยียวยาเรื่องอะไร ยังไม่ต้องโทษว่าใครผิด คุณจะต้องเข้าใจถึงรากของปัญหา ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ การที่คนคนหนึ่งจะไปนอกใจเราไปมีมือที่สาม ถ้าเราคิดเฉยๆก็คือว่าเขาเป็นคนไม่ดี เขาหมดรักเรา เขาขี้เบื่อ เขาไม่รู้จักพอ แต่ถ้าเกิดมองในอีกมุมหนึ่ง มองในเรื่องของการเยียวยา แล้วก็การเรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ย เราจะได้เห็นรากของปัญหาของมันก็คือ การที่เราขาดการสื่อสารที่ดีระหว่างกัน ที่มันเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ และบางครั้งปัญหาบางปัญหามันสะสมไม่ได้รับการแก้ไข ทำให้คนคนหนึ่ง ไม่ว่าเราหรือคู่รักของเราเนี่ย จะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่เกิดความมั่นคง ต้องพยายามแสวงหา สิ่งที่จะมาช่วยทำให้ความรู้สึกของเรามั่นคง อย่างนึงคือว่าการละเลยความรู้สึกของกันและกัน บางครั้งเราสื่อสารออกไปเนี่ย เราต้องการที่จะให้เขารู้ความรู้สึกของเรา เขาก็สื่อสารมาเฉพาะเขาต้องการที่จะให้เรารู้ความรู้สึกของเขา โดยที่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้มองถึงความรู้สึกของกันและกัน คราวนี้พอเราไม่ได้มองความรู้สึกของกันและกัน มันจะทำให้เราไม่เข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของกันและกัน ปัญหาของมือที่สามเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้ก็คือการที่เราไม่มีการสื่อสารที่ดี อันนี้คือหลักๆนะคะ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหามือที่สามมันมีอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ ก่อนที่จะไปโทษใคร คุณต้องตั้งคำถามก่อนว่าอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเปราะบาง ยอมรับว่ามันไม่ได้เกิด เพราะฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แต่มันเป็นโอกาสที่ทำให้เราทั้งคู่ได้เรียนรู้และรู้จักกันมากขึ้น รู้จักอย่างไร สิ่งที่เราทำให้กับเขาเนี่ย มันไม่ตรงตามความต้องการของเขา หลายคนจะบอกว่าเขาไม่รู้จักพอค่ะ ที่ไม่พอเพราะมันไม่ตรงตามความต้องการของเขา เก็ตยัง?